ตั้งแผ่นกันความร้อนของรถเบนซ์นะครับ A Class เอ หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ เอ หนึ่งแปดศูนย์ คันนี้เป็นตัวถัง ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดหก นะครับ A Class ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดหก ทำการติดตั้งแผ่นกันร้อนของทางบริษัทโอรานนะครับ แทนแผ่นเก่านะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม วันนี้เราไปชมการติดตั้งรถเบนซ์ A Class กัน ท่านกำลังชมการติดตั้งแผ่นกันความร้อนของรถเบนซ์ A Class นะ เอ หนึ่งแปดศูนย์ ตัวถัง ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดหก นะครับ ช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นนะครับ อยู่ปากซอยอินทมระ สามสิบแปด นะครับ ลูกค้าที่ อยู่บ้านว่างๆกันนะครับ ก็ไม่ต้องรอหมดโควิด ขับเข้ามาที่ปากซอยอินทมระ สามสิบแปด ครับ ที่จอดรถกว้างนะครับ ใช้เวลาแค่ สี่สิบ นาทีครับ ติดตั้งเสร็จก็กลับได้เลย นะครับ อากาศถ่ายเทนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะฮะ ใช้เวลาติดตั้งแค่ สี่สิบ นาทีนะครับ เป็นแผ่นกันร้อนที่ทนน้ำทนความร้อนอย่างแท้จริง อายุการใช้งานยาวนาน ติดครั้งเดียวอยู่ได้ยาวนานนะครับ โดนน้ำไม่เสีย โดนความร้อนไม่ เกาะไม่แตกไม่ละลายนะครับ เวลาเปลี่ยนแผ่นร้อนทุกครั้งนึกถึงแผ่นกันร้อนโอรานนะครับนะ ในห้องเครื่องมันร้อนมากนะครับ ไม่ทนจริงไม่ดีจริงอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะงั้น เราควรจะเจาะจง แผ่นกันร้อนที่ทนน้ำทนความร้อนอย่างแท้จริง นะ ลูกค้าต่างจังหวัดตอนนี้ ที่อยู่ไกลๆนะครับ แล้วก็ สามารถส่งให้ท่านติดตั้งเองได้นะครับ เรามีโดการติดตั้งอย่างละเอียด ครับ ใช้เวลา สอง วันก็ถึงนะครับ ส่งด่วน อี เอ็ม เอส ไป ลูกค้าก็ไม่ต้องห่วงครับ ติดตั้งเองไม่ยากนะครับ ลูกค้าที่สั่งไปทั้งหมด ติดตั้งกันเองได้ทั้งหมดนะครับ ก็ใช้งานได้ยาวนานนะครับ แล้วก็ราคาช่วงนี้จัดโปรโมชั่นลดราคาต่ำสุดนะครับ ลูกค้าสนใจก็สอบถามมาที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เอ่อเราทำมาถึง สามสิบ กว่าปีนะครับ เรื่องความทนความคงทนก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ความคงทนนะฮะใช้งานได้นาน ลูกค้าติดตั้งกี่คันกี่คันในบ้านมีรถกี่คันก็ นำมาติดตั้งที่โอรานทั้งหมดนะครับ แล้วบางคนก็เป็นห่วงว่าสั่งไปแล้วติดตั้งเองได้ไหม ไม่ต้องห่วงนะครับ ลูกค้าสั่งไปติดตั้งกันเองได้หมดนะครับ สั่งกันเข้ามาทุกคันนะมีในบ้านมีกี่คันก็ติดตั้งกับเราทั้งหมด วันนี้การติดตั้งรถเบนซ์ A-Class หนึ่งแปดศูนย์ เสร็จแล้วนะครับ ท่านสนใจก็ติดต่อที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ อยู่ในกรุงเทพก็สามารถนำเข้ามาติดตั้งได้เลยนะครับ แป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ ขอบคุณมากครับ อยู่สุทธิสาร ปากซอยอินทมระ สามสิบแปด นะครับ ที่จอดรถกว้างนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามชมครับ